ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าท่านเนี่ยมาจากไหน ถือศีลมานานยังนะพี่ๆนะ ท่านครับผมรบกวนถามนิดนึงคือท่านเนี่ย ท่านมามาจากที่ไหนครับท่าน ท่านถึงมาบวชเป็นชีพราหมณ์แบบนี้ครับ
ข้ามาจากประเทศอินเดียจ้ะ
อ๋อมาจากอินเดีย
จ้ะ
อ๋อแสดงว่าท่านก็น่าจะปฏิบัติมานานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้วจ้ะ
แสดงว่าผมผมเองก็ไม่อยากถามนะว่าท่านเนี่ยมายังไง ท่านบอกว่าท่านมาจากอินเดียนะ แต่ท่านนี่เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ท่านท่านเป็นคนไทยนะทุกคนนะ ท่านก็เขินๆผมก็ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะหรือหรือว่าผมไปนั่งหลังกล้องนี้หรือเปล่าครับท่าน เดี๋ยวทุกคนผมขออนุญาตนั่งหลังกล้องดีกว่านะครับ เพราะว่าเหมือนผมจะแบบ ไปนั่งจ้องหน้าท่านอย่างเงี้ยท่านอาจจะ อืมคือแบบเขินๆยังไงไม่รู้ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ผมก็ห่างหายจากการลงคลิปมาหลายวันเลยนะพี่ เพราะว่าช่วงนี้ผมเองก็พาน้องๆนี่ไปเตะบอลด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนที่บ้านผมเนี่ยเขามีประเพณีกินข้าวห่อกันนะครับ ก็เลยแบบ พาน้องๆไปเตะแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะพี่ๆนะ คือวันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้หยุดพักผ่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมต้องเดินพาเด็กพาเด็กไปเตะบอลต่อ แต่วันนี้เนี่ยมีเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ คือเมื่อเช้าเนี่ย มีน้าชายของผมเนี่ยที่บ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเอ้ยน้องแฟงเขาเดินมาหาผมเขาบอกน้องแฟงมีชีพราหมณ์คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงอ่ะเขาอยากเจอกับน้องแฟงมากๆ ไม่รู้ว่าเขาอยากเจอน้องแฟงเรื่องอะไรไม่รู้ไปหาเขาหน่อย ผมก็ถามว่าแล้วเขาอยู่ไหนเขาอยู่บ้านน้าเองเดี๋ยวลองไปดูผมก็เลย ผมเพิ่งตื่นแล้วก็อาบน้ำเสร็จ ผมว่าผมจะลองไปดูชีพราหมณ์นะครับว่าชีพราหมณ์ผู้หญิงคนนั้นคือเขาเป็นใครแล้วเขามาจากไหนนะพี่ๆยังไงก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วผมจะเดินทางไปหาชีพราหมณ์กันเลยตั้งแต่บ้านผมแล้วก็เดินไปเลยครับผมไป ก็ทุกคนนะตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านพ่อผมแล้วนะ นี่เป็นบ้านพ่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้หนูบ้านหลังนู้นนะครับ ที่เป็นบ้านน้าผมแล้วก็อีกอย่างก็คือน้องนวลน้องจันก็ น้องทิพย์เขาก็อยู่ที่นี่นะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเขาน่าจะ ไปหาพ่อเขาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่ไม่รู้ว่า พราหมณ์คนนั้นเขาอยากเจอผมทำไมนะ แต่เป็นผู้หญิงด้วย คือผมมาเคยเห็น แวบๆนะครับ ใน ในกล้องของ น้องพิมพ์น้องพิมพ์มาถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองไปเดินดูอุ้ยดอกไม้สีม่วง ดอกไม้สีม่วงสวยมากๆนะพี่ๆนะดูดิ พี่ๆเคยเห็นไหมครับอันนี้ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี คนไหน รู้จักว่าชื่อดอกไม้อะไรพี่ๆสามารถ บอกคอมเมนต์ผมหน่อยนะเขาเรียกว่า ดอกไม้อะไรคืออยู่ริมทางเลยนะคือแล้วก็ สวยมากๆด้วยนะครับนี่ เขาเรียกว่าดอกไม้อะไรอ่ะ นี่ตามติดผมตลอดเลยนะ คือน้องหมาตัวนี้คือผมเลี้ยงมาตั้งแต่เขาเด็กๆเลยนะครับตั้งแต่เขาเนี่ย เขาเรียกตอนนั้นเด็กๆเขาเกือบตุยไปแล้วนะ ผมก็เลยเอาไปเลี้ยงนะครับแล้วก็เอาพุงเอาผ้าเช็ดแล้วก็ป้อนนมป้อนอะไรตอนนั้นไม่สบายนะแม่เขา ทิ้งเขานะครับ ปัจจุบันก็โตแก่แล้วชื่อกุ้งนะกุ้ง กุ้งนี่นะครับโอเคพี่เดี๋ยวผมจะ มาตามมา ไม่รู้ว่า หญิงพราหมณ์คนนั้นเขา อยู่หรือเปล่านะเพราะว่าบ้านน้าผมกลางวัน กลางวันเนี้ยบ้านน้าผมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยู่เว้ยเจ้าแมวน้อย น่ารักจังเลย แมว เอ้าแมวตัวกระติ๊ดเดียวนี่น่าจะแม่เขาหรือเปล่า เจอหรือเปล่า อ๋อ ดูดิ ดูนะครับ เดี๋ยวรอให้ท่านออกจากสมาธิก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปดื่มน้ำหรือว่าไป หลังบ้านก่อนนะ เดี๋ยวให้รอให้ท่านออกจากสมาธิก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมมาหาอะไร น้ำกินดีวะอันนี้เป็นลูกแมวอันนี้ก็เป็นน้าสาวผมเองนะครับ อันนี้เป็นบ้านน้าทำอะไรอยู่ครับ หน่อไม้ น้าผมเขาบอกเขาทำหน่อไม้อยู่นะ ขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยนะ นี่เป็นขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะพี่ หิวน้ำมากเลยครับ จริงๆอากาศมันร้อนด้วยนะครับ คือบ้านน้าผมเนี่ยคือน้าผมเขาจะอยู่กับพี่ชายเขาแค่สองคนเองนะ พี่ชายเขานะครับ ถ้าพี่พี เอฟ ซี รู้ก็ เคยผมก็เคยบอกไปแล้วผมมีน้าสาวผู้หญิงคนหนึ่งแต่ อะไรพี่สาวพ่อผมนะครับเขาเสียไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ดูว่าเขาออกจาก ท่านยังไม่ออกจากสมาธิเลย เดี๋ยวรอท่านออกจากสมาธิก่อนนะครับ ตั้งกล้องใกล้ๆหน่อยนะครับทุกคน เขาน่าจะพักอยู่ในห้องข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวรอให้ท่านตื่นตื่นออกจากสมาธิก่อนนะครับ ตอนนี้ท่านท่านกำลังนั่งสมาธินะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านเนี่ยมาจากไหน เป็นใครยังไง ท่านเองก็อยากรู้ว่า ถึงต้องเรียกผมมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้ท่านออกจากสมาธิก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกของน้าสาวผมนะ นอนอยู่ในเปลนะครับ นอนเงียบเลยอะ
อ้าว เจ้ามาแล้วเหรอ
ท่านออกจากสมาธิแล้วนะ ขอกลับชีพางก่อนนะครับ มี ก็ ผมเองก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมเห็นคลิปที่น้องพิมพ์มาถ่ายก็เป็นบ้านน้าผมเองแต่ว่าผมเอง ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าไม่เคยไม่เคย เจอท่านเลยนะครับ เจอน้องพิมพ์เนี่ยเคยไม่ถ่ายแล้วแล้วแล้วท่านท่านเจอน้องๆอยู่บ้างไหมครับน้องนวลน้องทิพย์ อย่างเงี้ยครับ
เจอเป็นบางครั้งจ้ะ
อ๋อเจอเป็นบางครั้ง
เจ้าเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สบายดีครับผมสบายดี คือท่านที่ท่านอยากเจอผมนี่ท่านมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีนิดหน่อยจ้ะ
ครับ ก็มันกลางวันคืออาจจะเงียบๆนะเพราะว่าไม่มีเด็กๆอยู่ นี่นี่ท่านอยู่ที่นี่น่าจะ น่าจะเกือบสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ
ใช่จ้ะ
อืม เงียบที่ที่ที่นี่เงียบสงบดีหรือเปล่าครับท่าน
เงียบดีมากเลยจ้ะ
ท่านบอกว่าเงียบนะเดี๋ยวทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมว่า ผมจะลองถามท่านดูว่า ท่านเนี่ยมาจากไหน นะครับ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าท่านเนี่ยมาจากไหน ถือศีลมานานยังนะพี่ๆนะ ท่านครับผมรบกวนถามนิดนึงคือท่านเนี่ย ท่านมามาจากที่ไหนครับท่าน ท่านถึงมาบวชเป็นชีพราหมณ์แบบนี้ครับ
ข้ามาจากประเทศอินเดียจ้ะ
อ๋อมาจากอินเดีย
จ้ะ
อ๋อแสดงว่าท่านก็น่าจะปฏิบัติมานานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้วจ้ะ
แสดงว่าผมผมเองก็ไม่อยากถามแล้วว่าท่านเนี่ยมายังไง ท่านบอกว่าท่านมาจากอินเดียนะ แต่ท่านนี่เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ท่านท่านเป็นคนไทยนะทุกคนนะ ท่านก็เขินๆผมก็ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะหรือหรือว่าผมไปนั่งหลังกล้องนี้หรือเปล่าครับท่าน เดี๋ยวทุกคนผมขออนุญาตนั่งหลังกล้องดีกว่านะครับ เพราะว่าเหมือนผมจะแบบ ไปนั่งจ้องหน้าท่านอย่างเงี้ยท่านอาจจะ อืมคือแบบเขินๆยังไงไม่รู้ ผมเองก็ไม่กล้าคุยกับท่านสักเท่าไหร่ คือท่านบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนไทย แต่ว่าท่านเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะ
อืมแล้วก็ท่านก็เลยกลับมาที่นี่
จ้ะ
ท่านแล้วแล้วท่านมาที่นี่ได้ไงครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจผมไม่ทราบจริง
ข้านั้น เดินธุดงค์มาเรื่อยๆจ้ะ
ๆ อ๋อแสดงว่า
จนเดินมาถึงที่นี่เลยจ้ะ
อืม
คนแถวนี้เขาใจดีมากจ้ะ
ครับผม
เขาให้ที่พักอาศัย
ครับ
บางวันข้าก็ไปเดินธุดงค์ในป่า นั่งสมาธิสงบจิตสงบใจจ้ะ
ครับ ท่านท่านระวังตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าแถวที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นชายแดนหมด
จ้ะ
แสดงว่าท่านนี่ก็ไม่น่าจะ กลัวเรื่อง พวกผีปีศาจท่านไม่กลัวอยู่แล้วแน่ๆ เพราะว่าท่าน น่าจะธุดงค์มาหลายปีนะครับ
ข้าไม่กลัวหรอกจ้ะ
ครับ ท่านท่านมีธุระอะไรกับผมหรือว่าที่อยากเจอผมอะครับ
แค่อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างจ้ะ
อ๋อ ครับท่าน อยากรู้ว่าเป็นยังไง แสดงว่าท่านไม่น่าจะธรรมดานะ น่าจะมีอะไรบางอย่างนะพี่ๆนะ คือ ผมเองก็ไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยเป็นใครมาจากไหนจริงๆแล้วผมก็ไม่ทราบเลย แต่ว่า ท่านเนี่ยอยากเจอผมเนี่ยผมผมแปลกใจแค่ตรงนี้เองนะครับ ว่าท่านทำไมถึงอยากเจอผมทำไมถึงไม่อยากเจอหญิงเพชรผมแปลกใจตรงนี้เอง แสดงว่าท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงของผมแน่ๆเลยใช่ไหมครับท่าน
ได้ยินมาคร่าวๆจ้ะ
ท่านได้ยินมาเรื่องไหนครับ เรื่อง ล่าผีหรือว่าการช่วยเหลือคนหรือว่ายังไงครับท่านที่ท่านได้ยินมา
ได้ยินเรื่องล่าผีค่ะ แล้วก็การช่วยเหลือคน
อ๋อ อ๋อ ได้ยินเรื่องล่าผีแล้วก็ช่วยเหลือคน โอ้ ชื่อเสียงเรียงนามผมนี่ พี่ๆนะ ผมก็มี พี เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างประเทศนะครับ เยอะมากเลยนะ ท่านท่านขาดเหลืออะไรหรือเปล่าครับ ท่านมาอยู่ที่นี่
ขาดเหลือแค่ชุด
อ๋อ เสื้อผ้าใช่ไหมครับ
จ้ะ
ได้ครับ ไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหา ท่านเป็นคน เรียบร้อยนะพี่ๆนะ ท่านเรียบร้อยแล้วก็สงบมากเลยนะครับ ท่านครับอันนี้ไม่ได้ก้าวก่ายนะท่านแบบอายุค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วประ คร่าวๆท่านอายุเท่าไหร่ครับท่าน อันนี้ขอถามนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านแลดูแบบ หน้าตายังเด็กมากเลยหน้าตายังอ่อนกว่าผมอีก
ราวๆสามสิบต้นๆได้จ้ะ
อ๋อ ท่านอายุสามสิบต้นๆแล้วนะครับ ก็น่าจะรุ่นพี่ผมหนึ่งสองปีสามปีนะครับ ครับผม ถ้าผมพูดจาหรือว่าอะไรไม่ดีผมขอโทษท่านด้วยนะเพราะว่าผมเองแค่อยากรู้เฉยๆแล้วก็อีกอย่างก็สงสัยว่าทำไมท่านถึงอยากเจอผมอ๋อท่านบอกว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของผม เรื่องการล่าผีอะไรต่างๆนะนะถ้าท่านว่างๆก็ท่านสามารถ ไปนั่งสมาธิกับหญิงเพชรได้นะครับท่าน
จ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ
ครับท่านก็รู้จักหญิงเพชรหรือเปล่าครับ
รู้จักอยู่จ้ะ
อืม ท่านก็รู้จักหญิงเพชรนะ คือท่านเนี่ย มาอาศัยหรือว่ามาอยู่ที่เนี่ยใกล้ๆบ้านผมนะพอเป็นบ้านน้าผมตรงนี้นะ คือเรื่องโซเชียลอะไรเนี่ยคือท่านไม่ยุ่งไม่เล่นเลยใช่ไหมครับท่าน
เล่นไม่เป็นเจ้าค่ะ
อ๋อเล่นไม่เป็นนะครับ ท่านก็น่าจะบวชอันนี้อันนี้ผมขอโทษจริงๆเลยนะท่านบวชมา นานแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณสามปีแล้วจ้ะ
อ๋อสามปี สามปีแสดงว่าท่านบวชตั้งแต่อายุเท่าผมดีครับประมาณยี่สิบเก้า
จ้ะ
ครับผม ท่านบอกว่า ท่านเป็นคนไทยนะแต่ว่าท่านเนี่ยไปอยู่ที่ อินเดีย นะครับแล้วก็ท่านก็เดินธุดงค์มาเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ผมไม่ อันนี้ผมแบบอาจจะพูดมากไปนะคลิปเนี้ย แต่ว่าผมเองก็อยากรู้ที่มาที่ไปของ ท่านท่านชีพราหมณ์คนนี้นะครับท่านครับ ดั้งเดิมเลยเนี่ยคือท่านเป็นคนจังหวัดอะไรครับท่าน ถ้าท่านเป็นคนไทย
ถ้าเป็นคนจังหวัดราชบุรีจ้ะ
อ๋อ แสดงว่าท่านก็อยู่จังหวัดเดียวกับผมเองนี่นะครับ
จ้ะ
อ๋อ ท่านก็เป็นคนจังหวัดราชบุรีท่านครับผมถามนิดนึงอันนี้ท่านอยู่อำเภออะไรครับอันนี้ผมขอถามนะเพราะว่าผมก็เป็นคนราชบุรีเหมือนกันครับ
อำเภอเมืองราชบุรีจ้ะ
อ๋ออยู่อำเภอเมือง อืม ทุกคนนะที่ต้องถามนี้เพราะว่าผมเองก็อยากรู้ประวัติที่มาที่ไปนะ ท่านก็เลยมาบวชอ๋อเหมือนนี่เหมือนท่านมามาเที่ยวด้วยใช่ไหมครับท่าน
เดินธุดงค์มาเรื่อยๆนะจ๊ะ
อ๋อเดินธุดงค์มาเรื่อยๆแล้วก็มา
ข้าไม่สามารถเที่ยวได้จ้ะ
อ๋อไม่สามารถเที่ยวได้อ๋อผมขอโทษด้วยครับผมอาจจะ ถามคำถามผิดไป ท่านมาธุดงค์แล้วก็ท่านก็เลย มาที่นี่
ใช่จ้ะ
ผมก็ไม่
คนที่นี่เขาใจดีมากเลยจ้ะ
ใช่ครับหมู่บ้านผมเนี่ยคือเขาใจดีครับอีกอย่างก็ แถวๆรอบๆนี่ก็คือเป็นชายแดนทั้งนั้นท่านเองก็น่าจะทราบดีเพราะว่าท่านเดินธุดงค์มาสามปีแล้วนะครับ
จ้ะ
แสดงว่าท่านก็น่าจะไปอยู่ อินเดียมาประมาณปีสองปีใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อืมถ้าผมถ้าผม พูดไม่ผิดนะ
แต่ข้าชอบที่นี่มากเลยจ้ะ บรรยากาศดี
ใช่ครับที่นี่บรรยากาศดีมากครับท่านแล้วก็กลางคืนนี่คือมันจะเงียบสงบมาก คือเวลาจากสามทุ่มไปแล้วนี่คือจะเงียบ เหมือนแบบ เงียบจริงๆไงพี่ๆรถแทบไม่ค่อยผ่านเลยนะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ย คืออาจจะมีรถเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับ ตั้งแต่ท่านมาที่นี่เนี่ยคือท่านออกเคยท่านเคยออกไปเดินชมธรรมชาติแถว ลำธารบ้านผมยังอะครับ
ไปมาแล้วจ้ะ
อ๋อท่านไปอะครับเนี่ยน้องพิมพ์เหรอครับ
ใช่จ้ะ น้องพิมพ์
อ๋อ
เดินมาบังเอิญเจอ ข้าเจ้าค่ะ
อ๋อท่านพูดเพราะมากเลยนะครับ ผม ผมก็เกรงใจท่านมากๆเลยพี่ๆโอเคพี่ๆท่านครับถ้า ยังไงวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผมเองขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับท่าน
ขอบใจนะจ๊ะที่มาเยี่ยม
ครับท่านเดี๋ยวผมขอกลับลาท่านนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเรื่องชุดอะไรเดี๋ยวผมจะ จัดหามาให้เรื่องการกินไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
ท่านไม่ท่านไม่ทานเนื้อสัตว์อยู่แล้วใช่ไหมครับท่าน
จ้ะ
ครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมว่าจะซื้อน้ำ ผลไม้เนี่ยมาให้ท่านดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับลาท่านแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะพี่ ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัว ลาท่านนะครับ
ขอบใจเจ้ามากนะจ๊ะ
ครับท่านครับ โอเคนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมเดินทาง กลับก่อนนะครับตอนนี้ก็ท่านก็นั่งสมาธิต่อแล้ว อันนี้คือ น้าน้าผมอยู่ไหนนะเดี๋ยวผมจะไป ถามน้าผม หน่อยดีกว่า หรือว่าไม่ถามดีนะไม่ถามหรอกเพราะว่าน้าผม เขาเป็นคนไม่ว่างแล้วก็อีกอย่างไม่ค่อยออกกล้องด้วย พี่ๆครับว่ายังไงวันนี้ท่านบอกที่อยากเจอผมเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนดีนะฮะ ไม่มีอะไรนะพี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะไปกุ้ง กุ้งไปเร็วไปเร็วนำทางเร็ว ไปนำทาง โอเคพี่ๆเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม